สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้วิเบ้วันนี้เราจะพาไปสัมผัสรถกระบะสุดพรีเมียมที่ผสมผสานความแข็งแกร่งกับความหรูหราได้อย่างลงตัว นั่นก็คือ 2026 Toyota Hilux Travo สีขาวคันนี้ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำอนาคตและเทคโนโลยีล้ำสมัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ ตัวรถมาในสีขาวมุกที่หรูหราและสะอาดตา เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ามากับไฟหน้า LED แบบเต็มระบบพร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่สไตล์พรีเมียม กันชนหน้ามีเส้นสายคมชัดและช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มความดุดัน ฝากระโปรงหน้ามีโครงสร้างแบบสันนูนให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่องจากหน้าจรดท้ายทำให้ดูมีความลื่นไหลกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว LED ล้ออลลอยขนาดใหญ่ลายใหม่เพิ่มความเท่และมั่นใจเวลาขับ ด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย LED ดีไซน์ทันสมัยพร้อมไฟเบรกแบบเส้นแถวยาว กันชนหลังเสริมโครเมียม และฝากระบะท้ายสลักโลโก้ Hilux Travo อย่างโดดเด่น ในด้านสมรรถนะ 2026 Toyota Hilux Travo มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้แรงม้าและแรงบิดมหาศาลส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 หรือ 8 สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD ที่สามารถปรับโหมดได้ทันทีเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนปรับจูนใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่งสำหรับบรรทุกหนัก ในด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มมีระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันสูงสุด 7 ตำแหน่งกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์จอดรอบคัน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้พรีเมียมและทันสมัย เบาะหนังแท้สีดำตัดด้วยด้ายสีขาวปรับไฟฟ้าสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า เบาะหลังมีพื้นที่กว้างและสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบ Cruise Control หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางเพิ่มความเพลิดเพลินขณะขับขี่ ฟีเจอร์เด่นอื่น ๆ ได้แก่ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องชาร์จ USB และ Wireless Charging หลังคากระจก Panoramic Sunroof เพิ่มความโปร่งสบายระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และระบบเปิดปิดฝากระบะท้ายด้วยไฟฟ้า ด้านเทคโนโลยีช่วยขับขี่ก็ไม่แพ้รถ SUV หรูมีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย สรุปแล้ว 2026 Toyota Hilux Travo สีขาวเป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ ความหรูหราความแข็งแกร่งสมรรถนะและเทคโนโลยีเหมาะกับทั้งคนที่ต้องการใช้งานบรรทุกหนักหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมมอบความสะดวกสบายแบบพรีเมียมและความปลอดภัยขั้นสูง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบทุกความต้องการทั้งความทนทานและความหรูหรา Hilux Travo 2026 คือคำตอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Auto Vibe เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ล่าสุดครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นภาษาไทยสไตล์กระชับและกระตุ้นอารมณ์แบบ YouTube พูดเร็วเพื่อให้คนดูติดตามจนจบได้มากขึ้นด้วย